สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี ยามมื้อเช้าหลังจากที่ตื่นนอนแล้วเมื่อคืนไลฟ์สด นะครับพี่น้องไลฟ์สดจบลงไปนะครับสองวันสองคืนเมื่อคืนพ่อไหมไทยอ่าพี่ไหมไทย พี่ไหมไทยหัวใจศิลป์กับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับพ่อกันอีกที่วันที่สิบ สิบเอ็ดพี่น้องนะครับแต่ว่าอาจารย์หลอยสิขออนุญาตเมื่อบ้าน สากลนะครับ สองไร่แล้วนะครับบ่ท่านในเมื่อบ้านนะครับ เมื่อคืนนี้ได้รางวัลน้ำใจจากพี่แดงฮาวายนะครับก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจจากพี่แดงฮาวายนะครับนี่ครับ นะครับใส่กล้องหลังตัวหนังสือมันก็เลยกลับหลังเลยพี่น้องเด้อ แล้วก็ มาลัยน้ำใจจาก คุณพี่แยมสวิตเซอร์แลนด์นะครับคุณพี่แยม นะครับพี่แยมสวิตเซอร์แลนด์นะครับเนี่ยกับพี่แดง ฮาวายนะครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับขอให้โชคให้มานให้มั่งให้มีให้มีอยู่แล้วให้มียิ่งๆขึ้นไปนะครับเด้อทั้งสองทั้งสองพี่เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไล่ก้อน นะครับคุณแม่สายทอง นะครับเอาคุณแม่ทองคุณแม่ทองสวีเดน <coughs> คุณแม่ทองสวีเดนแต่ไล่ก้อนนะครับเราเก็บไว้ว่าสิเอาเมื่อบ้านเอาไปให้ผู้เฒ่านะครับไปเสื้อไผ่ผู้เฒ่า นะครับงวดก้อนกายเพิ่นนับแล้วนะครับงวดงวดก้อนนี่โอ้ยเพิ่นสะอ่อนน้ำไหลนะครับงวดนี้ว่าสิเอาเมื่อร้อยเมื่อเสื้อไผ่ นะครับเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าได้มาไล่นะครับเพราะว่าอาจารย์ร้อย ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นบ่ค่อยได้เรียนเฟซเรียนไลน์เพิ่นไหนนะครับเนี่ย ไปพี่น้องมาที่ขออนุญาตออกเดินทาง นะครับจะได้กับพ่อกัน อยู่บ้านจันหลอยนะครับไปพักผ่อนหย่อนใจไปหาเล่นร้องเพลง จักสองมือ นะครับไล่สดเล่นอยู่บ้านจักสองมือนะพี่น้องเด้อนะครับไปกิน เขาอยู่หน้าไปกินปลาอยู่ต้อน เพื่อนว่า ปะออกเดินทางพี่น้องครับบ้านนี้อ่าไปกับโทนคนเลี้ยงสร้างเพิ่นอยากไปเรียนบ้านน้ำเพิ่นอยากไปยามบ้านจันหลอย นะครับโทนคนเลี้ยงสร้างครับอัน อาจารย์เบิร์ดตื่นไปผู้อาจารย์เบิร์ดก็ได้ปลุกสองเทื่อแล้ว นะครับ อีพ่อแหลมว่าเฮ็ดกับเขาว่างั้น ได้ยินแต่เสียงเอิ้น ก่อนสิออกเดินทางกินข้าวก่อนเด้อเพิ่นว่านะครับ เนี่ยเก็บของขึ้นรถเรียบร้อยถอดปลั๊กฟืนปลั๊กไฟ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องครับบัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องหนาก่อนนะครับ สิไปบอกพ่อแหลมสิเมื่อบ้านนะครับเอาของฝากของตอนมาฝากเพิ่นนำย่ำมานะครับ ดีอกดีใจหลายเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยนะครับขอบพระคุณที่เพิ่นกรุณาเมตตา นะครับ ศิลปินตัวน้อยๆจังจานร้อยนะครับเพิ่นให้รางวัลน้ำใจมาทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าเด้อครับเด้อเอื่อย ทั้งห้าไหว้พี่แดง ทั้งห้าไหว้นะครับพี่เยี่ยมทั้งสวิตโอ้สองเถ่ากินข้าวปิกนิก หวัดดีย่ำมื้อเช้าอีพ่ออีแม่เอ้ยสิออกเดินทางสิเมื่อบ้านซะก่อนเด้อ
มาแม่
ว่าสิมาส่วนเมื่อบ้านนำ <laughs> ไปหาตัวลมหนาวริมโขงสนก ครับแม่ครับ
หาจุดไฟ
โอ้บ่ไปดอกสิหาจุดบั้งไฟอีบ่ว่าเอา ส่วนละล่ะเพิ่นบ่ไปแต่ว่าก็ส่วนอีกเทื่อนึง นะครับเสียเอาของฝากของตอนมาฝากมาตอนดอก
ปันงูสิงเอาเลย
อีหยัง ปันงูสิงอ๋ออันนี้ได้งูเหลือม <laughs>
มันผสมเนี่ย
คันมีแนวแซ่บๆสิเอามาฝากพ่ออยู่ดอกเด้อ
คนดวงดีเนาะพี่แดงพี่แดง
พี่แดงห้าไหว้
บ่ได้ให้เฮาเลย
ได้หลายคนอยู่เด้เมื่อคืนนี่พี่กันใช่แน
เฮาบ่ได้
่ อันเพิ่น เพิ่นอันจังไดบุเพิ่น เฮ็ดอันไอ้กันใช่เอามาให้แม่ผมก็บ่ฮู้เด้ เพิ่นเอามาให้ก็เลยโอ้ มาอีกแล้วบ่พี่แดงสาธุเด้อสนอกเป็นจังบุญจังคนก็ซั่นก็บ่ได้เด้คันว่ามีพี่แดงเมื่อคืนก็บ่ได้ก็มีนี่นี่มีมีอันมีของพี่เยี่ยมนี่อังเปาเอามาให้เมื่อคืนนี่
นี่ของ ที่ของไทยก็เลยของ
ของพี่เยี่ยมนี่
ของแย้ม
ของของพี่เยี่ยมนี่ได้
ของแย้ม
ได้เห็นเห็นได้หลายคนอยู่ของพี่เยี่ยมก็ดิ
ของแย้มสองสองสองพัน
เออ เห็นอังเปาเอามาให้ปาดว่าดีอกดีใจเลยนะครับก็สั่นก็สิบ่ได้มีพอดีมีพี่สองพี่นี่ล่ะ
นั่นแหละ นั่น คือว่าป้ากินเขา
อืมมาสิไปกินกลางทางกินพร้อมกันกับหมู่
เอารถบ่เหยียบ
บ่กินกลางทางไหมกลางทางป่าไหม
มองว่ามีรถอะเด้
เออบ่แม่นทางอันบ่แม่นทางอันใหญ่แม่บ่ทางป่าแม่
คนไปย่างสักเถื่อนนะ
ปนปลาแห้ง แนวกินอีแม่กับอีพ่อพี่น้องครับคนปลาแห้งกับ อันปีไก่
ขอตัวเรื่อง
ใส่ละคนเลี้ยงสร้างก็ตื่นแล้วบ่น้อสนุก สิหาแนวบอกอ่าแซ่บๆมาฝากมาต้อนดอก
เอา
สิพาสิพาเพิ่น
แม่กินมีอย่างไรบ่
แม่ติ๋มบ่
แม่กี้
แม็กกี้ เฮ้อบ่แม่นไปแต่เมื่อคืนที่เห็นแท็กซี่มารับน่ะ
ก็สิแม่นละทำ
ไปแล้ว
อาจารย์แม็กกี้แท็กซี่มารับเพิ่น
อยู่บ่ได้เลยเนาะ
เราก็อยากเมื่อบ้านเด้
อืม เราเป็นไรทุกคนเนาะ
เราไปสอน
อืม
เราสอนนักเรียนเด้
เนี่ย
ครับ เราว่าโอ้ยอยากไปเรียนน้ำอยู่อุบลแต่ว่าข่อยค่าสอนนักเรียนเราว่ะ
รถพ่อแม่
แม่นครับเพิ่นไปสอนนักเรียนเด้เพิ่นเป็นอาจารย์เด้ คุณครูแม็กกี้ได้นั่น สร้างเอ้ยสร้างเอ้ย เออว่าซั่น
เอว
เดี๋ยวมาไล่ไปใส่รถไว้ก่อนบาดนี้สิเอามือให้ผู้เฒ่าเพราะเพิ่น
บ่แม่บักคำบ่เนี่ย
บ่ได้แวะครับแม่เดี๋ยวพุ่นละกลับมาพุ่นละจังสิว่าสิไปหาลูกอยู่
คนละทางบ่
คนละทางลูกผมผมสิเมื่อเส้นนี้แม่สิเมื่อเส้นพ้นท้องหนองพอกเรื่องนกท่า แล้วก็เข้าชนุมาน
แบบนี้นะ
ครับ
บักคำอยู่กาฬสินธุ์บ่
บักคำอยู่พูนอยู่ข้ามม่วงพุ่นอยู่บ้านพ่อวีรพงษ์พุ่น
บ่ได้เข้ากุทุ่มเลยเนาะ
บ่ครับบ่เข้าเรื่องนกท่าแล้วก็ไปดอนตาลเลย เรื่องนกท่าแล้วก็ดอนตาล
เอาหัวหน้าคือว่าจะไปบ้านบ่อยเอียงก็ไป
โอ้เพิ่นเปิดเพิ่นอันเฮ็ดอันขายบัตรออนไลน์คือกันนี่ล่ะเพิ่นกลุ่มปิดคือกันนี่ล่ะเพิ่นสิเปิดวงเนาะ
ไปก็ไป
เปิดป้ายเปิดป้ายเพิ่นเอิ้นเปิดป้ายอันคือจัง
ไปก็ไปบ่ก็ไปแน่บ่จัก
กูพวกพระเอกนางเอกเพิ่นเด้
ก็เพิ่นก็สิไปเพิ่นก็สิชวนพ่ออยู่ว่าจักแหละจะถาถามเพิ่นเบิ่ง แต่อัน เพิ่นก็สิไปแสดงความยินดีกันนั่นล่ะเมื่อเปิดป้ายเนาะธรรมดา
อันนี้ไปถ่ายหยังวันบ่มีคนอยู่ถ่ายเสาหัวบ่เสาอันโยมบ่
เออ <laughs> ถ่ายอยู่นะบ่นี่ล่ะแม่เอ้ยเอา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 
บ่แม่นการใช้เขาทายเสาโดมคน
<coughs> เอาเอาเอาสิออกเดินทางก่อนออกบัตรเนี่ยแซ่บๆสองเท่า
ปลอดภัย
ขอบพระคุณหลายๆครับพ่อแล้วแนวแซ่บๆเอาแม่ติ๋มบ่ได้เมื่อบ่ได้ไปไสน้ำเพิ่นบ่เนี่ยนี่เด้สองเท่ากระทายกันตัวไม่ใช่ติ๋มกระทายไม่ใช่นุ่ยไม่ใช่นุ่ยกระทายไม่ใช่ติ๋มอยู่นี่เลย
ไปอ่ะเด็ก
เอาแล้วก็สิไปกันติเออบ่พออาทิตย์ว่าสิไปนำแม่พอบัดฮอดมื้อไหม
อืม
อันพอดีอันทางบ้านว่าให้ไปต่อทะเบียนรถทะเบียนรถขาดสามเดือนแล้วว่าซั่นว่า
เพิ่นได้หนู
เออเพิ่นเอาหนูมานำเพิ่นเมื่อแต่มื้อคืนแล้ว
ฮะ
แล้วเจ้านายอ้ายจังสิโทรหาเด้อเพิ่นว่าเออคันแม่นอ้ายอันต่อทะเบียนรถแล้วมันบ่โดนได้อ้ายต่อทะเบียนรถสนอกเจ้าก็เอารถไปให้เขาอันเฮ็ดให้รถสนอกว่ามันสิมีซุมเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เอาก็เอาไปตรวจตลอตรวจอันนี้แล้วก็ตรวจสภาพรถแล้วก็เอาเขาไปเฮ็ดเลยว่า
ว่าจะมีเงิน
ครับเพิ่นนั่นอยากไปที่แรกแล้วนะแต่บัดนี้คือสิจักสิส่งคือบ่คือดอกพออาทิตย์ก็ดี
หนาวเด้
เพราะว่าเวียกหลายกันเราก็ดีนะครับไปเดี๋ยวเอามาไล่ไปใส่รถก่อนพอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ไปพี่น้องเฮาบัดนี่ออกเดินทางใส่ละสร้างลงมาแล้วบ่สร้างเอ้ยไปเด้อไปเด้อเอามาไล่ไปตอนผู้เฒ่าอยู่บ้านก่อนผู้เฒ่าบ้านจันร้อยสิเป็นแบบบ้านๆแน่จักหน่อยพี่น้องครับเพิ่นบ่ค่อยได้เห็นมาหลอกมาไล่จังซี่ดอกนะครับเพิ่นบ่ค่อยได้ชินถ้ามาไล่จังซี่ก็เลยว่าสิเอาเมื่อให้เพิ่นพอเพิ่นมีแห้งกระชุ่มกระชวยนะครับผู้เฒ่าอยู่บ้านพอได้เสื่อนส้มลูกหลานว่ามีมาไล่อันรางวัลน้ำใจพี่น้องให้ปาดปานนี้ตีเพิ่นว่านั่นนะผู้เฒ่าบ้านจันร้อยสิเป็นจังซั่นตัวได้อีหลีอยู่ตีหรือเขาเฮ็ดอีเหรียญซื่อๆลางคนก็ว่าผู้เฒ่าอยู่บ้านอันซุ่มของข้อหลายๆตึมๆเมื่อคืนนี้แม่นเพิ่นได้อีหลีอยู่บ่ว่าซั่นผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นสิถามจังซี่เด้พี่น้องนะครับก็เลยเอาไปเพิ่นนี่เอาแกะเอาบาทในสะดอกว่าพอได้ปันกันค่าหมากค่าผู้อาจารย์เปียกไปซื้อหยังมาแต่สวัสดีครับ
ของไอ้ผมไปซื้อนี่
อาจารย์เบิดลูกแล้วโอ้ยมาปลูกสองเทื่อเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> สิไปบ้านน้ำอาจารย์เบิดจะไปเล่นน้ำโขงว่าอาจารย์เปียกนี่ส่วนไปกะจังได้คืออยากน้ำ
สิได้แกะเพลงพอดีเพลงเพิ่นส่งเข้ามาแล้ว
อืม
ครับแต่ผม
ไปอยู่ได้หั่นคือสินั่นแม่อร่อยบ่นี่ข่อย
อยากน้ำลูกน้ำเต้าเพิ่นนั่นล่ะว่าจังไดสิ
ยันบ่ได้ไปอยู่ได้บัดนี้ห่า
เอาติ
แม่นครับ
เออเอาบ่ได้ไปก็บ่เป็นหยัง
เจ้าส่งเพลงมาเขาเจ้าว่าให้ฟ้าวเฮ็ดเลยว่าซั่น
เออเอาเอาบ่เป็นหยังเฮามีภารกิจเนาะ
แม่นครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จะไปขนาดเดี๋ยวนี้
จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
จักสิว่าจั่งใด
บ่เป็นหยังซั่นน่ะไปกับสร้างก็ได้สองคนนี่ล่ะ
อันนี้ก็บ่ไปบ่
นะครับ หื
เราบ่ได้ไปบ่
ไปแล้วไปกับ
เราไปแล้ว
ไปไปกับเอกเมื่อเช้านี่
เพิ่นไปกับบ่าวเอกอาจารย์อันไผอาจารย์
แต่ให้กิจ
ไผจิต
นั่นครับ ไปกับเอกเมื่อเช้า
เพิ่นไปกับบ่าวเอกเพิ่นว่าเดี๋ยวฮอดบ้านจังสิโทรหาเด้อบ้านเพิ่นอยู่มุกดาหารอาจสิลงมาเล่นนำเพิ่นว่าเออ
โอ้เราเมื่อบ้านพุ่นน่ะ
แม่นเพิ่นสิไปลงไสล่ะให้บ่าวเอกอันไปส่งอยู่ไสล่ะนี่ล่ะไปนำกันทางเดียวกันเพิ่นว่า
อืมอยู่ใกล้ๆเจ้าตัวนั้น
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิไปอันให้บ่าวเอกส่งอยู่แถวยโสนี่ล่ะเพิ่นสินั่งรถยโสไปบ้านเพิ่นว่า ก็เลยออกเดินทางก่อนเพิ่นสิเมื่อบ้านธุระซะก่อนเพิ่นว่าได้หยังมากินละอาจารย์โอ้ยเมื่อคืนนี่หมานกันทั่วหน้าทั่วตาอยู่พี่น้อง
ไก่
อาจารย์นักดนตรีเฮาก็ดีถ้ากลับมาบ่ล่ะจังสิซื้อซีนมาจุน้ำกัน
ครับครับครับไอ้
ซื้อซีนมาจุมากินข้าวกันคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะฮักแพงกันคือเก่า
มันต้องมีโอกาสต้องต้องได้ไปบ้านไอ้อยู่แล้วครับบ่มือใดมือหนึงนะครับ
นั่นละนั่นละ
แม่นครับเพราะว่าคันคันเฮาไปยุ่งสิแม่นไอ้
ลงไป อืม
ผมผมเองอยากไปคือกัน
บัดนี้ บัดนี้คันเฮาว่าง คือคือคันเฮาบ่เร่งรีบเนาะคือจังช่วงนี้มันเร่งเด้
แม่น แม่นแม่นครับอ่ะ
เร่งเทิงสิเฮ็ดเวทีใหม่นี่เห็นบ่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดสร้างแปลงเวทีใหม่เทิงสิเฮ็ด
นี่ แม่นครับเพิ่นสิออกมาแบบ
ดนตรีใหม่
นักดนตรีที่อยู่ในหลุมว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมอืมอืม นั่นจังไดก็จังจังถ้าเบิ่งในไลฟ์สด
แม่นครับนี่นะครับ
แมวล่าคนก็สิได้นี่ดอกงวดหน้านี่ล่ะพี่น้องสิปรับเปลี่ยนใหม่เบิดเลยได้ยินเพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นอิหยังอยู่หลายรูปแบบเลยนะครับเอาให้มันคุ้มกับพี่น้อง ที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่ง นะครับ เอาดึกดึกดึกเลย
มามามา
เอาเอาเอายาวยาวข่อยว่าสิไปหากินอยู่ แถวบุหรี่มองได้มันหิวบุหรี่จังสิกิน
ไอ้จะออกเดินทางตรงนี้มากัน
แม่นถาสร้างได้เด้อนี่ สรุปแล้วอาจารย์เบิร์ดกะสิได้แก้เพียงกับอาจารย์เปียกน้อนะครับอ่าโอเคบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวสิหาแนวแซ่บๆมาต้อนดอก
แม่นครับนี่แหละครับแม่นครับ ครับครับผม
เออหาแนวแซ่บๆมาต้อนกันคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องทาสร้างก้อนบัดนี่เอามาไล่ไปใส่รถไว้ก่อนเด้อ นะครับพอกันอุบลบุญละพี่น้องอย่าลืมนะครับ อุบลราชธานี บ้านจานร้อยเมื่อสิไล่สดมือมือแรง นะครับมือแรงนะครับขับไปเบิ่งในเพจเพจ จานร้อยนี่แหละเพจร้อยวันแมนโชว์นะพี่น้องเด้อเพจเด้อว่ามันเฟซเด้อ นะครับ อ่าเมื่อวานนี่ก็อาจารย์อูมามิเพิ่นโทรมานะครับทีมงานของอ่าอาจารย์ อาจารย์อยู่วิไล ที่เพิ่นเฮ็ด YouTube นำกันกับอาจารย์บ่าวเท้า นะครับอาจารย์บ่าวเท้าที่เฮ็ดอาหารการกินนะครับพี่น้องครับเพิ่นอาจสิมาเล่นน้ำอยู่นะครับเอาเดี๋ยวจะได้พ้อกันอยู่บ้านพุ่นละพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันพี่น้องครับฮอดบ้านจังว่ากันอีกคลิปนึงนะครับพี่น้องสำบายดีอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆนะครับ เอื้อยฮักเอื้อยแพงนะครับคุณพี่เยี่ยมคุณพี่ แดงนะครับห้าไหว้คุณพี่เยี่ยมสวิตนะครับขอบคุณเซียวน้ำน้ำเด้อนะครับเซียวน้ำน้ำนะที่เพิ่นให้เครื่องเสียงมานี่ครับพี่น้องเอาเครื่องเสียงใส่รถแล้วสิเอาเมื่อไว้ไล่สด นะครับเล่นกับพี่น้องแล้วก็สิเฮ็ดเอาไว้ เฮ็ดเป็นคาราโอเกะเป็นหยังก็ได้นะครับพี่น้องครับเอ้าโอเคออกเดินทางแล้วครับบัดนี้ขอบพระคุณครับเออไปหยังไหนไปไสเนี่ยไปไสเนี่ย ไปไสเนี่ยไปไสเนี่ย
ก็ว่าสิไปเที่ยวนอกบ้านนะครับมื้อนี้
เต้
ไปชิมบรรยากาศแถวๆ
เออ
เขมราฐฝั่งโค้งพุ่นแหละครับ
โอ้ไปไปไปสดาไปไปขึ้นรถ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 
ไปครับบ่มี บ่บ่มีมือสวัสดีเลยถือของ
เรือเอาเลยโอเคโอเคขึ้นรถขึ้นรถเลย